อ๋อที่ว่าตาจะมองเห็นแต่หัวกะโหลกสีแดงใช่ไหมครับ
ครับ
หลับตาเห็นหัวกะโหลกสีแดง
ครับเดินตา
ลืมตาเห็นเป็นภาพ
ปั๊บ
ทรมานมากใช่ไหมหลวงพี่
เจ็บหาคำบรรยายไม่ได้
ฮะเจ็บแบบอะไรนะเจ็บ
เจ็บแบบหาคำบรรยายไม่ได้ครับ
แล้วเป็นท่านเป็นพระเนี่ยท่านให้อาจารย์รักษาเนี่ยมันผิดกฎนะทำไมท่านไม่สึกก่อน อันนี้ถามนะ
ฮะ ผมอธิษฐานผมศรัทธาเพราะ ศรัทธาพอผมก็เป็นนางก็กูหม้อกัน
ครับ
แต่ว่า
มาด้วยเลยครับ
ทรมานมากใช่ไหม
กลางคืน
คือไปรักษาที่ไหนไม่หายใช่ไหมฮะ
ไม่ให้ครับ
ไม่ได้บรรเทา
มีแต่บรรเทานะแต่
คือผมรักษา เนี่ยกลางวันเนี่ยกลางวันผมมารักษา พอตอนกลางคืนไปตุ่มจ้องตุ่มเนี่ย มันนัก
มันหนักมันเล่นเราหนัก
ครับ
เพราะว่าไป เหมือนผึ้งมันแตกรังอ่ะ คุณไปแหย่มันอ่ะ
ครับ
เวลาไปแหย่มันแตกมันก็คือเสร็จแล้วเวลาคุณไม่มีไม้แหย่มันอ่ะมันก็ต่อยคุณ
ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยทรมานมันเล่นนะไปเล่นมันมันก็เล่นกลับไงมันก็เล่นหนักสิ เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวอาจารย์จะช่วย
พอ คือผมไปแก้มาทางพระทาง นี้ทางหม้อที่ผมศรัทธา คือท้าวเวสสุวรรณผมไหว้พระผมเอาชื่อตลอด
แต่ก็ไม่ทุเลา
ไม่ถูกหรอก
ทรมานนะ
คือผมก็ไม่รู้ว่า
แล้วเราแคร์ไหมถ้าไอ้พวกโลกสวยมันว่าทำไมท่านเป็นพระท่านทำไมไม่สึกก่อนไม่แคร์นะ
ผมไม่แก้ครับเพราะ ครับผมไม่แก้
เพราะว่ามันไม่มีใครทรมานเหมือนเราใช่ไหมมันจะมาโลกสวยได้ยังไง
ครับ ครับ
ไม่เจ็บไม่รู้
ใช่ไม่เจ็บไม่รู้ใช่ไหม
จ้าคนไม่เจ็บไม่รู้จ้า
คือ ผม
ใครทรมานครับ ผมทรมานใช่ไหมผมต้องมารักษาเพราะผมทรมานแต่ถ้าเป็น
ใช่ ใช่ เขาว่าผมบ้า น่ะสิ่งที่ว่า
มองไม่เห็น
ผมบอกว่าผมเจ็บทรมาน
ใช่เจ็บทรมานมากต้องให้เขารู้ว่าเราเจ็บแค่ไหน
ครับ
ไอ้พวกโลกสวยอ่ะฟังเอาไว้
เพราะ
หลวงพี่ท่านเจ็บจริงนะลองเจ็บทรมานเหมือนหลวงพี่จะมาหาไหม
นอนไม่ได้กินข้าวไม่ได้
เนี่ย
ขี้ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่ไม่ออกเยี่ยไม่ออก
ก
ที่เยี่ยวก็ไม่ออกด้วยนะ
ลางคืนผมนอน ผมต่อจะนอนได้ตีหนึ่งตีสอง
เจ็บ
อาจารย์ขุนก็ไม่อยากจะรักษาหลวงพี่หรอกนะเพราะว่าท่านก็โดนโจมตีแต่ก็เป็นมนุษย์น่ะ
จ้ะ
มนุษย์คือมนุษย์มนุษย์ก็รู้ความเจ็บปวดก็ต้องอาจารย์ก็ทิ้งท่านไม่ได้อาจารย์ถึงรับปากว่าจะรักษาให้หลวงพี่หายนะ
คือ ครับ
โอเค
ใครจะว่าปันไหนผมไม่รู้ผมเข้ากลาง
ใช่
เพราะไอ้สิ่งที่ว่า คนที่ว่ามันมองไม่เห็นที่เขาพูดว่าผมอะบ้านะว่าผมบ้า มันจะมีจริงไหม แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะจริงไม่จริงเมื่อก่อนผมไม่เชื่อ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ผมเชื่อ
เจ็บเอง
ใช่ไหมหลวงพี่เชื่อได้
เจ็บเอง
หลวงพี่เชื่อ
คือผมเชื่อแน่นอนว่า
นะเมื่อก่อนหลวงพี่ไม่เคยเชื่อ
ไม่เชื่อใครจะทำเรา
ใครจะทำได้ใช่ไหม
ครับ
พอโดนกับตัวหลวงพี่ถึงรู้
ใช่ สิ่งที่ว่ามันมองไม่เห็นนี่แหละมันน่ากลัว
ไอ้พวกเกรียน ดูเอาไว้ไอ้พวกโลกสวยดูเอาไว้ พวกคุณน่ะไม่ได้เจ็บปวดแต่หลวงพี่อ่ะท่านได้เจ็บปวดและท่านได้รับกรรม นะอย่าโลกสวยกันมากคุณป่วยคุณก็ต้องหาหมอ แต่อันนี้ทางไสยศาสตร์เขาก็ต้องหาอาจารย์รู้ไหม ใช่ไหมครับหลวงพี่
ครับ ผม มีกูหม้อนะ ผมมีพอผู้สุขมีพอก็ไม่มีกูหม้อปานมีหมด แต่ว่าเพื่อน
ช่วยไม่ได้
พลาดนิดเดียวเขาผิด
คือเพื่อน เขาเพื่อนเป็นกูหม้อด้วยกันปิดบ่ายซี่ผม
อ๋อ
พอปิดซึ่งทีนี้ผม ไม่มีอะไรคุม
คุมไม่ได้คุมเราไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดอาจารย์ท่านไล่ให้หลวงพี่ออกเสร็จนะ
ก็
ให้อาจารย์เรียกกลับเรียกครูเก่ามาก็ได้
เรียกครูกลับ
นะใช่ไหมอาจารย์เรียกได้
นั่นแหละผมมาด้วยแรงใจศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง
ผมพกอยู่ตลอดผมไม่เคย ห้างเลย กาท้าวเวสสุวรรณ นะผม จะผมมองไม่เห็น
หลวงพี่มาที่นี่นะเงินทองไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว
คือ
นะเพราะอาจารย์จะทำให้หลวงพี่หาย
ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นผมก็เอาแค่ว่าสี่คำพอเวสาบุตรซาเวสาบุตรซาผมท้องอยู่ทุกวัน
ไม่ต้องเสียเงิน ที่นี่
ผมมองไม่เห็นจริงเขาปิดตาผมมองไม่ให้เห็นเลย ตัวหนังสือผมต้องเขียนตัวใหญ่ๆ
แก ลงสท พอลงสทวันเลือกตั้งแก ปึงเลย
เราหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็
ท่านทรมานมาปีกว่าแล้วใช่ไหม
ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำผมอะ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรผมอยากรู้ เรื่องกูหม้อ เรื่อง
ผมว่าไม่ต้องอยากรู้
อย่าไปรู้เลยตอนนี้ขอให้เราหาย
เอาแค่หลุดพ้นก็พอไม่ต้องไปผูกใจเจ็บ
ให้เราหาย
เขาทำอะไรให้ได้อย่างนั้นขอให้หลวงพี่ ใช้ชีวิตได้เป็นปกติก็
ครับ
น่าจะนะเราอย่าไปผูกเวรผูกกรรมให้กัน
ครับ ผม
ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาปล่อยเขาใช่
ให้กลับไปหาเจ้าของมัน
แล้วอาจารย์จะช่วย
เนี่ยผมก็ขอบคุณพระอาจารย์ ถ้ามาคนอื่นใครจะศรัทธาไม่ศรัทธา
อาจารย์ท่านบอกรับปากแล้วว่าท่านช่วยท่านต้อง